Skin นี้บิ๊กซื้อด้วยนะเนี่ยเอาจริงป่ะแต่เล่นซินเฉาไม่เป็นนะพูดตรง
เหรอ skin มันสวยเหรอไม่อะผมรู้สึกไม่ค่อยสวยเลย
ซื้อทำไมอะ ตอนซื้อเหรอ
ใช่บิ๊กซื้อ
ตัวผู้ชายเหรอ
เออ <laughs> โอ้โหพี่โก้
บิ๊กก็ใช่ว่าซื้อแต่ตัวผู้ชายนะ
จริง
skin ตัวผู้ชายบิ๊กซื้ออยากมีแต่ skin ตัวผู้ชายอะบิ๊กซื้อพี่โก้เอาจริง
skin แต่ skin พวกตัวชะนีนี่คือเปิดกล่อง เปิดออฟเอา
ๆเออมันมันไม่ feel อ่ะ
มันมันมันทำตัวทุเรศอ่ะ มันลากเวฟเราให้มาตีกัน
อืม
แล้วฟาดอีพีตัวเนี่ย
พี่ถ่าย อุ้ย
ชิลชิลชิล
<laughs> ชิวเหมือนกันชิวเหมือนกัน เกมมาข้างหลังอะ
เอาปะ
บังบัง ออโต้เกฟอยู่
พี่แว่นพี่แว่นโอ้โห
เล่นฮอวีคิปหรือว่ารองเท้ากัน
อืมมาทองอีกที่อะ
อะไรนะของราคาน่ะ
เออ
อะไรสุดหล่ออะ
หนุ่มเจ้าเสน่ห์
อ๋อลงเจ้าเสน่ห์ลงเจ้าเสน่ห์เออ
เจ้าเสน่ห์ หนุ่มเจ้าเสน่ห์มันก็ต้องเก่งอยู่แล้วครับผม
โถ่
เกฟตีมังกร
เอฟตีมังกรโอเค
อ๋อเลิกแล้ว
มากลางวันไหนมา
เฮ้ยเฮ้ย
โหน่าจะเอาอีเก็บ ไปอยู่ โห
อือหือ
เก็บมาอีกโอ้ย
โอ๊ยเจ็บ
สโลว์ชัดดาวน์วะ
เออ
อ๋อ มาช่วยหน่อย
ไปครับกำลังไปครับ
อีอี โอ้ย ได้หมดได้หมด
สวยมาก
แฟดแฟด โอ้โหแฟดไกลมาก
เก็บเก็บเก็บโอ้โหฟิต
ตัวใหญ่ไปอ่ะ เอาฟิกก่อนได้ปะ
ปล่อยก็ได้
โอเคเก็บตาย เอาฟิตเอาฟิต โอ้ยบังให้ โอ้ยสวยอยู่
อู้
โอ้ยไปไหน
อุ้ยครับ <laughs> ทำไมทำงานได้
หายฟิตเลยฮัสติลเหรอ เพิ่งสังเกต ระวังนะพี่แว่น
สวยพี่มัน
อ๋อ ไม่มีไม่มี
โอ้ มันโดยากว่ะตอนนี้
เออ บังให้ จะตายเองแน่นอน
คิวหนึ่งตาย
พี่บิ๊ก
อืม
โอเค
สวยน้องๆสู้ไม่ได้แน่เลยวะดูเชียนไล่ตามไม่น่าจะไล่ตามไม่ทันอะ
เออ
มียูมิอะ
โดน
อู้ โอ้มุนโดลง
โอ้โดนยูมี่โดนยูมี่เอายูมี่ สวย
เออ
มุนโดได้มุนโดได้มุนโดไม่มี damage
ลุมลุมลุม
โอ้โห
โอ้พิษมา
สวย
มันเป็นแท้งมันเป็นแท้งไอพิษอะไม่มี damage
อุ้ยวิ่งแรงว่ะ
ลาลาเอ้ามันไปโดนอันนี้เฉยเลยสัญลักษณ์
โดนปู โอ้ย
โอ้ยจะบ้าตายเอ้าพี่โก้ไม่ดันนะ
ล้อมเลยล้อมเลยล้อมเลยห้าห้าห้า
อุ้ยเอาโดนอยู่ <laughs> มันแฟดไปโดน
อ๋อแบบไปโดน
อือหือมองไม่เห็นน่ะตีไม่ได้อ่ะ
ไม่ตาย ลึกไปอ่ะลึกไป
ยูมิยูมิยูมิ
สวย
สมมติเพื่อน
เฮียไดมุนโด
อือหือ
โอ้โห
พี่โก้พี่โก้ พี่โก้สวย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 เอ้ยพี่โก้ใกล้ไปใกล้ไป
โอ้โหแม่งเอ้ยโดนอีตายไปเลย
โอ้ย ไม่พี่พี่โก้ขาตายอ่ะพี่โก้ ช็อกเหรอ ช็อกไปชั่วขณะ
สอง
หืม ไม่ทำเพลแล้วกันนะไม่เอาบนนะ
จะขึ้นมาเหรอ เอาตัวนี้ได้ไหม
โอ้
โอ้ลูเชียน โอเค
ผมไม่ตายให้กูอีก
อุ้ยตาย
มันได้เพจไป
สวยมาก ยังไม่ถึงเวลาของมึงแล้วอีจัดเง่า
นี่เริ่มช้าๆแล้วด้วยอ่ะช่วงนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ไง
อู้สวยสวยโอ้โหสวย สวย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 อู้สวยสวยพี่โก้เดินหน่อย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 พี่โก้เดินหน่อย
มันได้ มันไม่มีอันติมันไม่มีอันติอ๋อมีอยู่นี่ป่ะ
ใช้ไปแล้วใช้ไปแล้วใช้ไปแล้ว
โอเคสวย
นี่
ใช้ตอนน้องเบิร์ดอะ
อายามือใหม่
<laughs> มือใหม่อีกแล้ว
มือใหม่อีกแล้ว
ด้วยแล้ว
โอ้
ฟีมันได้ของเวทแล้วปะ โอ้มันอ๋อมันออกไตฟอส
สวยมากยูมิยูมิเอายูมิเอ้า
มันไม่ได้ออกลิชเบน ไม่ได้ออกลิชเบนอยู่ดีนะเนี่ยออกไตฟอสเฉยเลย
ทีเองอะบินเลย แรงชิบหาย
มุนโดแรงมากเลยอ่ะ
จริงมันโดนแรง
สู้มุนโดไม่ไหวอ่ะ
อีอ้วนจีบเมะจีบเมะอีอ้วนจีบเมะ
ว้าย วาร์ปแม่งยัดแม่ <laughs>
ดูมันตีปงเดียวดิ
มันแดนแล้วมันแดนแล้ว
โห มันมีลด cooldown skill อะ
โอ้ย
ตีจะตายฮะ
อ้าว
ไม่ยังไม่คือมันไม่มีตัดฮิวสู้ไม่ได้เหรอ
ยัง ไม่มีตังค์เอาไปสองร้อย
อืม
อู้
สวยมากน้องดาว
ออก
สวยมากพี่
สวย
โอเคแล้วบาลอนไปบาลอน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  พี่บ้าน
ไม่มีใครกันฟิตหรอ
พี่โก้
มันเกิดมากันนะ
พี่ไปได้ไหม
น้องนาวพี่ฮิวได้เรื่อยๆอะ
พี่กันฟิตพี่กันฟิต
ไม่ไม่พี่ไปตีพี่ไปตีน้องไปกันเองทันอยู่ทันอยู่น้องตีได้พี่โก้ไปบาลอนเลย
พี่ อันตีเลยน้องดาวอันตีเลย แตกไม่ทันนะน่ะมันเล่นแทง
โอ้ยแตกด้วย
อืม
มันแฟดอะ
น่าจะเดินมาตีที่มิเตอร์เหรอ กูถามจริง
เอาได้ไหมน้องนาว
ได้อยู่
น่าจะตีไม่ได้นะเอาจริง มันไปเติมเต็มอ่ะ
เต็มหมอ
อืมเติมเต็ม นี่ นี่ <laughs> ตายอยู่ดีโห
โอ้มันไปเกาะยูมี่แล้ว
ยูมี่ไปก่อมุนโดแล้วเหรอ
<laughs> มุนโดมันก่อยูมิทำไมอ่ะ
<laughs>
แล้วจะตีมุนโดยังไงเนี่ย ก่อยูมิเฉยเลย
กูเจอมุนโดอีกปะวะ
ตายไหมเนี่ยถ้ามายืนคนเดียวอย่างเงี้ย
ร้องเนี่ย
<laughs> ใจ ใจวิววิววะ
มีแม่ใจอยู่ด้วย
โดนแทงไล่ฆ่าอะประเด็นอะ
เอางี้ดีกว่าแล้วก็สุ่มไงว่าใครจะเป็นคนตาย
<laughs> จริง
ถ้ามีเลนหนึ่งตายแสดงว่าจะได้ป้อมอีกสองเลนที่เหลือ
ไปอยู่
ยูมี่โดนอะ
มียกเก็บไหม
โอ๊ยกูโดนโอ้โหกูโดนเคาะหัวกูทีเดียว
ไม่เอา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 ตัวนี้
ไม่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 มีโดดเหรอ
ยังมีบัฟเร็วบอลลอนอยู่ปะเนี่ย
บนเยอะมากพี่ปิ๊ก
โดมัน
อุ้ยโอ้โห โดนบอดอีกแล้วเอาฆ่าได้อยู่ไม่เป็นไร ลี่ให้อยู่ขา
ช่วยด้วย
หัวเฮือนงาน
ไป
ผู้เฒ่ากะเอิญขวัญ
อุ้ย
เปิดเพลงเสียงดังจนจนเป็นตามวนหาย
ตายโหง
นี่ เดี๋ยวมัน
ไปบาลานซ์ได้
ก่อน
เดี๋ยวก่อน
อ๋อ
เนอเอาบาลอนดี บาลอนเป็นสำคัญกว่ามังกรปะวะต้องเราก็ไปบอกแล้ว
<laughs>
ไม่แต่มังกรโซเลยนะ
เบลอเบลอเบลอ
ฮะ
เบลอเบลอนิดนึง
เขาโซแล้วเหรอ
เรียบร้อยโหเอ้ย
กลางกลาง
อุ้ยมันเดินด้วยกันแล้วมันสวยอยู่นะเอาจริง เหมือนพาเลทงานกีฬาสีอะ เอ้ยเอ้ยข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังไหมข้างหลังอะเก็บอะ
ปล่อยก่อนก็ได้นะ
ไปอยู่พี่
ใช่เหรอ
มันตีไม่ถึง เฮ้ยสวย
เชื่อมันจริง
โหมุนโดม เอา
โอ้โหดูมัน
วะ
มึงเห็นปะ
หายไปเลย
เห็นเห็นเห็น
อีเหี้ยแม่ง
ไม่สวนแล้วกันนะ โหคือไม่ได้อ่ะสู้ไม่ได้ถ้ามีมุนโดอยู่อ่ะ
องเดียวอ่ะโบ๊ะ หลับเลยอ่ะหัว
โอ้
อุ้ย
มาตายอยู่ตรงบ้าน
เล่นสปีดพุทคุ้มกว่าเอาจริง
ไปหวันเลย
เออไปวันเลยเด้อ
นรกค่ะ มึงอย่าเก้ง
ไปพี่บ้านไปไป
หาเป็นกระเทย
ไป ไป
รู้ได้ไงว่าเราเป็นเก้ง
เออรู้ได้ไง
ไม่
ไม่ไง
ตีฟิตหน่อยตีฟิตหน่อย
เราเป็นกระเทยไม่ใช่เก้ง
นานๆกันนั้นเราพี่บิ๊กอะ
ลาก่อนนะ ตอนนี้ไม่เกิดอ่ะพูดแค่นั้นแหละตอนนี้ไม่เกิดหรอก
คาเซเต้มันอ่อนอยู่ก่อนหกอะ
แล้วหลังจากนั้นนะ
<laughs> ก็เหมือนมุนโด
เออพูดจริงๆว่าตอนนี้ไม่เกิดเอาเลยสู้ๆทุกคนเพื่อนเอาสมัยมามา <laughs> บิ๊กไปเอง
ธิดาแห่งความมืดอย่างเงี้ยน้องเนา
ฉายฉายานะพี่
ดูของบิ๊กดูของบิ๊กพี่ก็
เจ้าเสน่ห์อ่ะเออเลิศอยู่นะ
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับพี่โก้
เออ
ผมบิ๊กหนุ่มเจ้าเสน่ห์เองครับผม
เฮ้ยเสียวเลย
เอ้ย
<laughs>
รับอะไรก่อนวะ
หูสวยมากเหมือนกีฬาสีของจริงรอบเนี้ย <laughs> เหมือนกีฬาสีกว่าเดิม
สีฟ้าสู้ๆสีฟ้าสู้ตาย
มีฟ้าไว้ได้
นี่ดรัมเมเยอร์ดรัมเมเยอร์ดรัมเมเยอร์
เออ
ดรัมเมเยอร์ดรัมเมเยอร์
นี่
เดินตามหมอเดินตามหมอ
นี่ดูดำไม่เยอะนะนี่
ดรัมเมเยอร์
ควงควง ควง โอ้โหเจ็บจัง ตอนไล่มาอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้พลาดทีว่ะ
โอ้ย
นี่
เอ้ยพี่โก้ได้ไง
สวย
พูดได้เลย
ได้ พี่โก้ได้ไงวะ
ได้เลย
จะจะ first blood ละ
ขอโทษนะคะกีฬาฝั่งฉันมันเริ่มเร็วกว่า
เออ
<laughs>
เห็นก่อนชนะก่อน
อุ้ยเอาต่อได้ปะต่อได้ปะ
แต่เดี๋ยวฉันมีฮิวอยู่
ไปอยู่ไปอยู่
เนี่ยมันจะโดดใส่ผมมันไม่ถึงอะเด็ก
เป็นไงล่ะรักมาไงงง
โอ้เลดก้ามันแปดกูบอกเลยว่ากูตามสุดอะ
สวยมาก เออเออเออ เอาไงเออ
นี่ไง
เออ
กดมาร์ทเล่นกับมันไว้แล้วมันก็จะมาเล่นกูตอนไม่หก
งั้นเอาไหม มามามา โอ้ เราเรามันลงไปก่อนอย่าเพิ่งขึ้นมา โอเค
คาซันเต้มันใช้มานาน้อยเกินเอาจริง
ก็มันลุกได้เยสุโอะอะ
มันเทรดแบบ มานามันไม่หมดเลยอะ
สวยมาก เอาไงเอาได้อยู่นั่นเนี่ยเหมียวเนี่ย โอ้ยไอ้ โหมันล่อ เอ้ยเอ้ยเอาไงเอาไง
อะไร เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวจะสู้เดี๋ยวสู้
ไอ้ดูไอ้ดูไอ้ดู
โอ้โห
คาซันเต้มันไม่กลัวแล้วว่ามันเจ็ดแล้วว่า คนละคนกับเมื่อกี้เลยนะคาซันเต้
teleport cooldown กี่วิอะพี่ฮิวอะน้อง
สามร้อยหกสิบ
ไม่ไม่ของน้องนาว
นะ
มันวินบอลไปแล้ว สวยมากโอ้ยช่วยเคลียร์หน่อยได้ไหม
ไม่พี่มีฮิวพี่มีฮิว
ขึ้นมา
ไม่มีกลาง
ต่อได้ต่อได้ โอ้โอ้ โอ้สวย
ขึ้นของเวทห้องของกายภาพเลยก็ได้นะเราอย่าไปกลัวสิ ถ้ากลัวเราแพ้ไปแล้ว
จริง
มันจะเอาเพล
อืม
<laughs> มันจะเอาเพก็เลยอยากเท่เกิน
นี่ก็เอาคลิปกลางเลยก็ได้นะ
ไปแล้วเต็มเต็ม
ซุ่ม
ถึงแล้วไม่ถึงละ
นี่นี่ดูคู่พี่โก้พี่โก้นี่มือใหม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 ่เอาไงนี่
โอเค
นี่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 โห
มือใหม่ยังไงนี่สี่หนึ่งเลยนะ
เก่งเกินเอาจริงไม่ได้มือใหม่มาแล้วนะเนี่ยมือใหม่ League of Legends
<laughs>
เล่นแอลครั้งแรก
เนี่ยโอ้หาย
โอ๊ย อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย
โย่เหลือตัวละ
งานคุณ
อะไรอะอะไรอะเป็นอะไรกัน
ฮะ อะไรอะ
เลงก้าเลงก้า
หาอย่างนี้เลยเหรอ
อ๋อมันไปตีกบอยู่มันไปตีกบอยู่เพื่อนเพื่อน นี่
ไปอยู่แล้วมีอันติไปช่วย โอ้ยคนละทางเลย
เซอร์ไพรส์
<laughs>
เนาะ
เอ้า
อันติไปไหนอะ
<laughs> เราเหลือตัวละร้อยห้าสิบเป็นไงยะวะโอ้พี่เบนไม่ใช่ จ้า
โห ไงตื้อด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 ื้อตื้อ
พี่พี่พี่ ใครรับกลางหน่อยได้ไหมเราไปรับบนให้
ได้เดี๋ยวไปรับให้
มาคุณฟอสสลับเลนกัน
<laughs>
ผมเอาเอาไปเอาผมไปเป็นอะไรให้มันอะขนมหมอ
เออไม่อยากยืนแล้ว ไม่อยากเล่นกับคาซันเตะแล้วอ่ะ
ให้น้องมายืนไหมล่ะลีเหรอ
น้องเรายืนไหวเหรอ
นั่นแหละปัญหา
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ทำไม
อุ้ยหรือว่าน้องนายจะเป็นคนยืนไหววะ
นี่
อุ้ย
นี่มันไม่มีอันติไงไม่มีอันติ เมื่อไหร่มันจะไปสักทีเนี่ยไอ้ห่า
ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้ มีอันติไหม อันติเลย
<laughs> ยาโอะ โอ้ย โอ้ย
เอ้า
เหมียวเหมียวอันติอยู่บน
งงอ่ะ อันติอัดหน้าเลยอ่ะ
ไม่ผมกลัววินบอลไงผมก็เลยอันติใกล้หน่อย
ไม่แล้วคือแบบคือจะจะไม่ไปใช่ไหมจะไม่ไปก็ <laughs> อันติอัดหน้าไปเลยแล้วกันอ่ะนี่นี่คาสติ teleport ละ ไปแล้วพี่ไปแล้วนะ
ถ้าไปเอ้าเลิกคาสติมากลางเฉยเลยอยากแก้แค้นหรอพี่ไม่ติดหรอกจ้านะไอ้หนู
แครี่
เออ
ไป งั้นไปเลย
ไม่ถึง
โอ้ย โอ้ยเมียน
นี่น่าจะไปนะ เลนกลางมิริโอเดินขึ้นมามิริโอเดินขึ้นมาเติมมิริโอเดินขึ้นมาเติม
อุ้ย อุ้ยถอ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 ยพี่ถอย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  ต่อได้ต่อได้ อ้าว
อืมไปทางไหนดีวะ
อ้าว โอ้ล็อกสวย อ้า ต่อได้พี่ได้หมดได้หมด
อยากสัตว์เลย
โอ้ สวยเกิน
สวยมาก โอ้ที่เราลำบากตากตาม
ไม่แอด ไม่แอดเราแพ้แอดเขาอ่ะ
โอ้โหกูเครียดเลยดูกูถามก่อน
แอนเราแพ้แอนเขาอะ เฮ้ยทำไมทำเพีย
เออ
น้องจะไม่ตายใช่ไหม
ไม่หรอก
มันตีไปแล้วอ่ะเออ
ทำเป็นไม่รู้
นี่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 ดูมือใหม่ดีกว่า
ดูนี่ดีกว่าดูนี่ดีกว่า
ดูมือใหม่ดีกว่ามือใหม่เฮ้ยเฮ้ยพี่โก้พี่โก้พี่โก้
โอ้ยช่วยด้วย พี่โก
เนี่ยโดนโดนยาโซ
เฮ้ยสวยหูสวยสวยสวย เอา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 มัวแต่ดูคนอื่นมัวแต่ดูคนอื่นมัวแต่ดูเอา
ตายคาบ้าน
โอเค
มันจะสิบห้าจริงเหรอพี่แว่นผมถามก่อน
ไม่เราแจกเพื่อไม่ให้เขายอมไง
อ๋อโอเคโอเค
ว้ายเล่นมา เล่นมาอะไรวะ
คุณกล้ามาโหลาก่อนไม่ใจ
เลนบ้าเลนบ้าเลนบ้ามา
เล่นบ้าเล่นบ้ามา
โอ้ย
อุ้ยนิดเดียว
พี่แว่นเอาให้ได้พี่แว่น
ไป นักฟันดาบนักฟันดาบ
โอ้
นักฟันดาบนี่นี่อุ้ย
โอ้ โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยนักฟันดาบ
โอ้โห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 
โอ้โห
แอดันติเหรอ วิ่งมานาหมด ระวังคาสเตะมาจากข้างหลังนะ
มาจี
อุ้ยมานาหมดอ่ะ อุ้ยยังไงวะเนี่ย ไหวป่ะ
โอ้ โอเค
สโล
ปิดอยู่ปิดอยู่
แอดมาหา
สโล
เออได้ซัปพอร์ต นั่น
สี่วิ
เฮ้ยโหใจมันนิ่ง
ปิดเลยปิดเลยปิดเลย
ตีตีตี
ไม่ถึง
เออ ต่อไล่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 
ไป
โอ้
แล้วปกติ
ต่อมา
ของผมอะ
ไปอยู่พี่แว่นไปพี่บิ๊ก
<laughs> โอเค
อุ้ยเลนก้าเลนก้าตายหาแทนแล้วเนี่ย
สวย
วายวายวาย คุกหิอยู่หลังบอมมึงเหอะ
คือได้คิวคิวเดียวต้นเกม ตอนนี้เหมือนตัวล่อ เหมือนตัวดัมมี่
ยังไงไม่รู้รู้สึกว่าหาพี่แว่นในแมปไม่ค่อยเจอ
<laughs> ก็ทำตัวเงียบไง ก็เลยไม่ได้ยินเสียง ก็เลยไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนกันแน่
<laughs> จ้า ก็ติดเลยปะ
ใช่
อ๋อ
เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้
เดี๋ยวระวังยาโอขึ้นนะพี่บิ๊ก
ที่ผ่านละ
อ๋อมันเป็นวิดีโอเหรอผมนึกว่าเลนกะ
ดีก็หายดีก็หายตัวไปได้ทัน
มันยังมันยังไม่ไปนั่นน่ะ
เป็นก้าอยู่ล่าง
อีเตี้ย
มันตีค่ะ
เบาอุ้ยคาสเต้ข้างหลังพี่บิ๊ก รักษาระยะใครใครพี่ อุ้ย
แอดหาย
กูหลับเลยมั้งขนาดเนี้ย
ต่อได้ต่อได้พี่โก้มันไม่มีวินบอลแล้ว อีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่งแอดไปเลยนี่
โอ้แฟด
เดี๋ยวมันกลับเดี๋ยวมันกลับ
<laughs> อีแอดเนียนนีเวอร์ เขาช่วยอยู่
นี่
โดนล็อกเอ้าล็อกไม่โดนเลย
เราน้องเยอะ
สวยมากเงา
มีโลมึงเอามีโลมีโลมีโล
เออใครก็ได้เอาตัวนี้ออกไปทีเร็วเร็วกว่านี้
<laughs>
น้องนาวพี่ขออะไรอย่างหนึ่งได้ปะ
ฮะ อะไรเหรอ
ถ้าน้องนาวลงคลิปเนี้ยเอาช็อตที่พี่เกิดเกิดตายที่เราลงให้ด้วยดิ
ทำไมอะ ได้นะจะลงสองสองคลิป
เอาแบบสลับกันได้ไหม
มันจะเขิน เออ
เฮ้ย
โอ้
อารมณ์เกมนี้อะ
เขินเลยตานี้ได้คิวเดียว
<laughs>